คำเตือนผู้ที่จะทำเองควรมีพื้นฐานทางด้านช่างบ้างนะครับ การงัดแงะอาจทำให้อุปกรณ์เสียหาย ส่งผลกับประกันได้นะครับ ผู้จัดทำจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขกับการ ดี ไอ วาย ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ Ap Jabchai วันนี้นะครับ กับงาน ดี ไอ วาย อีกแล้วนะครับ มีเพื่อนๆจากสมาชิกกลุ่มของ Mgzs Club Thailand นะครับ ได้แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องไมโครโฟนของรถ Mgzs นะครับ อันนี้เป็นตัว X นะครับ ก็คือ ismart สั่งงานยากช้าหรือว่าไม่รู้เรื่อง บางทีคุยกับ call center ก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับ เขาบอกว่ามีไมค์อยู่ที่บริเวณนี้ครับ ตัวตัวปรับซันรูฟนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะต้องเอาออกมานะฮะเพื่อดึงใยกรองออกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ดูกันครับก็คือเปิดตัวที่ใส่แว่นลงมานะครับ ก็จะมีน็อตให้ไขนะครับนะครับน็อตจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็ทำการขันออกมานะครับ ขันออกมา
Okay.
ตอนทำการดึงนะครับ ผมจะบอกว่าให้ดึงจากข้างหน้าออกมานะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นสลักนะครับ จะเป็นสลัก ง้มอยู่ นะฮะเราต้องดึงมา คือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเมื่อสักครู่นะฮะผมลองดึงออกมาแล้วครับ กิ๊บมันก็งอไปหนึ่งครั้งละตอนท่านลองดึงกันเองเนี่ยมันจะยากๆหน่อยแถวนี้แถวนี้จะมีกิ๊บเหล็กอยู่ครับ คุณต้องดึงปักออกมานะฮะอย่างเงี้ย กิ๊บเหล็กมันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากิ๊บหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อาจจะ จับไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับ เนี่ยครับกิ๊บเหล็กจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเอาดึงครั้งแรกอะกิ๊บเหล็กมันมันจะพับออกเลย ไม่ต้องตกใจนะครับ มันสามารถดัดคืนได้นะครับ อันนี้ผมผมดัดคืนแล้ว เนี่ย อันนี้ผมดัดคืนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใส่คืนไป เนี่ย เวลาใส่ก็คือเนี่ยครับ สวมตรงนี้ครับ ใส่คืน ครับ แล้วแล้วเวลาเราใส่ข้างบนเนี่ย มันจะล็อกแน่นเหมือนเดิมครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดเจ้าไม้นะครับสองตัวนี้ครับ ไม้ตัวนี้กับไม้ตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราเราจะเอาอะไรออกบ้าง ขั้นตอนแรกคือคุณจะต้องถอดปลั๊กออกก่อนครับปลั๊กเนี่ยฮะ ปลั๊กสามตัวสี่ตัวนะครับ ไม่งั้นมันทำงานลำบากนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนนะครับ
Okay.
ครับ เวลาเราแกะปลั๊กออกมาแล้วนะครับ เราจะได้สิ่งนี้ออกมานะครับ นะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับนะครับ จะเป็นไมค์ อันนี้ก็เป็นไมค์เช่นกันนะครับนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของซันรูฟนะครับ ตอนถอดออกมานะครับ ผมย้ำนิดนึงว่าต้อง มีความชำนาญพอสมควรเลยแหละเพราะว่า ปลั๊กบางปลั๊กก็จะมี ตัวเกาะ กันกันคลายอยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญเนี่ย เราจะเอาออกได้ยากมากเลย ซึ่งผมอ่ะผมจะใช้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะใช้ตัวมีดนะครับนะฮะ ง้างขึ้น นิดนึง เพื่อที่จะให้สลักมันหลุดนะครับ เดี๋ยวสลักมันเป็นยังไงล่ะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปนะเนี่ยครับสลักเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ มันเลยจะต้องเอามีดง้างนิดนึงหรืออะไรก็ได้ที่มันที่มันเป็นเหล็กนะ ตัดมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเอาออกอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของกิ๊บที่กดลงไปนะครับ นะฮะ ตรงนี้ถ้าออกไม่ดีมันอาจจะหักได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับ อ่ะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เจ้าตัวตัว กันฝุ่นเนี่ยครับ มัน มันอาจจะหนาไปหรือเปล่า คือดูจากสายตาไม่ไม่ได้ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ แต่พี่เขาบอกว่าเอาออกแล้วมันดีขึ้นก็ ก็คือก็ควรจะเอาออกอะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกตามตามเขานะครับ ส่วนตอนเอาออกนะครับ เอ่อ จะมีสังเกตดูจะมีสลักอยู่ด้านด้านหน้า ผมเรียกด้านหน้าแล้วกัน อันนี้ด้านหลังนะครับ เราต้องงัดจากตรงนี้นะครับนะฮะ ใช้ความระมัดระวังพอสมควรเลยนะ ถ้างัดไม่ดีมันหักเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถเก่าๆในอันตรายแล้วเวลาจะเอาออก เพราะมันจะหักแน่นอนครับ จากที่ผมเคยทำมานะครับ พลาสติกแบบนี้นะครับ โดนความร้อนมากๆมันจะกรอบครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เอาออกเลย นะครับ นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาออกแค่แค่เพียงเท่านี้ครับ คือมันจะเป็นรูไม้ นะฮะ แล้วก็เอาออกไปเลย เพราะว่าข้างในถ้าผม ถ้าผมสังเกตดูข้างในมันตัวไม้เองก็มีเยื่อบุอยู่ นะครับ แสดงว่าข้างนอกเนี่ยเอาออกไปเลย มันเจอสองชั้นมันเลยมีปัญหาครับ นะฮะ จริงๆครับ งั้นเอาออกไปเลยครับ มีปัญหาอะไรครับ เอาออกไปปุ๊บ ผมขอ ดึงงานหยาบๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ จับมือเดียว อ่ะ ตอนนี้ดึงออกไปแล้ว แต่ตอนใส่เนี่ยจะง่ายหน่อย เอาข้างหน้าเข้าก่อน นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอย้ายมุมกล้องนิดนึง ฮะ นะฮะ เอาข้างหน้าเข้าล็อกก่อน แล้วก็ กดไปเลย เนี่ยฮะ มันจะง่ายหน่อย แต่ว่าตอนเอาออกนะครับ มันจะลำบากนิดนึง ซึ่งใช้มือเดียวไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเมื่อสักครู่ผมก็เอาตัวเนี้ย งัดออกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะเอาก่อน เอาเยื่อ ที่ปิดกันฝุ่นออกไปละสองข้างเลย วิธี ประกอบง่ายครับ ตอนประกอบจะง่ายมากอันนี้ เดี๋ยวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวไม้นะครับ มีซ้ายและขวาผมแยกเอาไว้นะครับ ชัดเจนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเสียบตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็สวิตช์ซันรูฟคือสายทุกอย่างเสียบให้ครบนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสแค่แค่ไม่กี่ครั้ง ไอของพวกนี้อย่าไปลื้อบ่อยมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่าตอนเอาคืนเนี่ยใส่คืนเนี่ยจะง่ายมากนะครับ แค่กด นะครับ ที่ผมบอกสลักเมื่อกี้นะ นี่ไง ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ดูตรวจสอบกริปนะครับ ดัดคืนให้เรียบร้อยเนี่ย ผมจะใส่อีกข้างด้วยเนี่ย ใส่คืนไม่ยากครับนะฮะ มันจะมีล็อกของมันนะครับ นะครับ ใส่คืน ตอนใส่คืนเนี่ยง่ายมาก แต่ตอนเอาออกจะ ค่อนข้างยากพอสมควร ใครกลัวงัดแตกก็ไปร้านนะครับ ร้านประดับยนต์เขาน่าจะเอาออกให้ได้นะครับ นะครับ เราก็ สวมเข้าไปนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยเราก็จัดจัดให้มันเรียบร้อยหน่อย เพราะเราจะไม่ดึงละเนี่ยนะมันจะมี มันจะมี ตรงขอบเนี่ยเกินออกมานะครับ จัดให้ดีนะครับ เนี่ยคุณดูสลักนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ใส่เข้าไป กดกรึบเดียวนะครับ อันนี้ผมอาจจะถือกล้องไม่ได้นะครับ ขออภัยก่อน เราจะกดนะครับ จะแตกหรือเปล่านะครับ เรามาฟังพร้อมกันนะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ อืมเข้าไปข้างแล้วอีกข้างเรียบร้อย เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ กดมันมันจะกรึบกรึบกรึบเข้าเข้าล็อกของเขา ตรงนี้สนิทเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับ สนิทมากเลยแต่ผมจะขันน็อต สองตัวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ร้อยปิดครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าจะดีขึ้นไหม นะครับ อันนี้ อันนี้ผมเปิดเพลงอยู่นะครับอ่าตอนนี้ผมเปิดเพลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้าเปิดเพลงอยู่แล้วเนี่ย เราใช้ คำสั่งจะ ติดดีไหม Hello mg
Hello.
เพิ่มแรงลม
เพิ่มความแรงลมแล้วครับ
เปิดเพลง Hello mg
Hello.
เปิดกระจกคนขับ
กำลังเปิดหน้าต่างคนขับครับ
ปิดหน้าต่างคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ
เปิดเพลง ผลการทดสอบก็โอเคนะครับ จริงๆแล้วเขาเขาบอกว่ามันมีผลกับโทรศัพท์ในรถด้วยที่คุยง่ายขึ้น แต่ผมก็ไม่รู้จะโทรหาใครนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ วันนี้ก็หมดไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย ครับ ขอบคุณครับ